สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง teak teerin in on ad นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ room tour กันนะคะแรกเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับอันนี้ไม่รู้เอาไว้ทำไมก็ตกแต่งไปน่ารักน่ารักนะคะ ต่อมาพอเราเดินเข้ามาจากในห้อง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเตียงนอนมีพัดลมอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเตียงนอนสีเทานะคะ ก็จะมีหมอนนิดนึงน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนตรงโต๊ะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะตรงใต้เตียงนะคะ ก็จะมีแบบเป็นโคมไฟสีขาวนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีหนังสือแบบเห็นว่านายน่าลายน่ารักดีแล้วก็เลยเอามาตกแต่งแล้วก็เป็นกระถางต้นไม้กระบองเพชรนะคะ ต่อมาก็จะเป็นโซนที่แบบเป็นตู้เก็บของนะคะ ตรงนี้ก็จะมีดอกไม้เอ้ยต้นไม้น่ารักน่ารักตกแต่งนิดนึงนะคะ ให้พอมีธรรมชาติในห้องหน่อย นี่ก็จะเป็นเก็บของพวกสติกเกอร์ เออกระดาษโน้ตน้ำมันนะคะ มีสีน้ำลูกปัดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตรงข้างๆตู้ก็จะเป็นที่นั่ง เอาไว้แบบนั่งเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีไหมพรมตรงนี้ แต่เราไม่ได้ถักเลยก็เอามาตกแต่งไว้เฉยๆก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นโซนโต๊ะเครื่องเขียนของเรานะคะ โต๊ะเครื่องเขียนของเราก็จะมีต้นไม้ตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่มันจะได้ดูแบบเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีปฏิทินตกแต่งน่ารักน่ารักนิดนึง นี่ก็จะเป็นพวกไฮไลท์แล้วก็เป็นพวกปากกาที่เราใช้ประจำแล้วก็จะวางไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดมาวางแบบหลายๆอย่างมันก็จะดูรกนะ แล้วก็มีเทปลายน่ารักน่ารักนะคะ วางไว้เผื่อใช้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นคอนโดปากกา ก็จะเป็นคอนโดปากกา ก็เอาไว้เก็บของพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบของที่ใช้ประจำก็จะแบบเป็นอันนี้นะคะ เป็นลิควิด แล้วก็มีเออปากกาสองหน้า กระดาษโน้ตอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนสไตล์การแต่งห้องของเราก็จะเป็นสไตล์แบบว่า minimal modern นะคะ ก็สวยไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะของห้องเรา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย